ขอบคุณครับ
เบง
สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ K Indie นะครับกับช่อง INDY CHANNAL โอเคครับผมแล้ววันนี้นะครับ เรากำลังจะเดินทาง ไปเที่ยวกันที่สวนสัตว์ Sriayuttaya Lion Park นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าที่นั่นจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ เราจะไปไหนกันต่ออีกบ้างครับ ก็ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย บ้านไหนนะ
แวะไปแวะบ้าน
เอาเราไม่ไปจอดไปจอดรถหน้าบ้านนะ
หน่อยวะ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวฝนตกมันออกได้มันลื่น
ผู้ใหญ่6ครับ
ผู้ใหญ่600 บาทค่ะ
เด็กตัวเล็กนี่ไม่เสียใช่ไหม
ถ้าสูงไม่เกิน120ไม่เสียค่ะ
ไม่เกินครับ
600 บาทค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
น่ารักไหมน่ารักไหมครับ นิ่มๆไหม
มีตังมองหน้าพี่นะคะ ยิ้มหวานนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม